ทำได้ทำเลยครับเอามันๆนะครับ นี่ของฝากจากสุรินทร์มาแล้วครับแข้งซ้ายครับ ทีมงานสารวัตรทรายช่องจอมครับ
ทีมงานของเพชรช่องจอม มาผู้เอกวันนี้เจอกับทางด้านเก้าเสือ แม่ภาคสอง เตะซ้ายต่อยซ้ายแม่จับที่ลำตัวครับโอ้ แม่ทีมงานเขาช่องจอมปราซาเนี่ย ทีมงานหลวงปู่เฮงครับ นี่ เอาเดียวมวยที่ต่อยครับบอได้พ่อสีได้ยัง น้องสารวัตรหนุนผู้ซอยหนุนนั่น โกงกุยเขาถามหาอยู่ ขวาครับแต่ด้านของใจถึง เขาบอกใจถึงพึ่งได้ไหมก็ต้องดูครับแต่ด้านบนน้ำเงินครับ
ลูกพี่เนี่ยมาไม่ได้ ใช่ไหมพี่แดง
ลูกพี่นี่เอาทุนคืนว่าจะเอาทุนคืน ปล่อยให้ทีมงานวัดดวงตรงนี้ ลูกพี่ไปวัดดวงเอาเมื่อคืนนี่ มาดูมวยซ้ายครับแม่ นี่ประเภทแข้งขวาก็ยังติดบังครับแต่ใจถึง ขวาก็ยังซ้ายหลุดขวาซ้ายต่อยซ้ายโอ้ซ้ายโอ้
โอ้โดนบัตรซ้ายเนี่ยหยุดไปเหมือนกันพี่แดง
อายุ โอ้ มา เอาครับแม่จบอันสองครับแฟนครับนี่เริ่มเข้าที่เข้าทางครับ นะทีมงานกระท่อมทำใจ กระท่อมปลายนาครับมุมน้ำเงิน คู่ต่อไปครับคมประตักกับทางด้าน ประเดศึกแล้วก็จะเป็นคู่มวยหญิงคู่แรกครับทางด้านไข่มุกขาว พอแหลมทองเขาแจ้งอาที่ 7,000 ทีมงานเพชรหนองนิวครับเมฆดำมวยไทยครับ ที่จากฝั่งกันทราลม นะเจ็บมานะเจ็บมา ยกที่สามครับ ดู นี่ ตากล้อง เบอร์หนึ่งของภาคอีสานครับนำชิตมวยสยาม ดูยกที่สามครับ แดงนี่จากฝั่งของสุรินทร์ครับน้ำเงินเจ้าบ้านครับศรีสะเกษ โพศรีสุวรรณ ยก ที่3ครับ เล่นกระท้วนกันพี่น้องเล่นกระท้วนกันแข้งขวาครับแต่ละของโอ้ยซ้ายต่อยซ้ายเข้าซ้าย ตีซ้ายโอ้โหนี่ยังยิ้มครับยังยิ้มอยู่ครับใจถึง แข้งขวามา แล้วต้องดูว่าชื่อฉันกับประสบการณ์โอ้ยซ้ายซ้ายต่อยศอกซ้ายอาจจะได้ ต้องดูแล้วคอยเด็บไปครับ โอ้ย ออกรสชาติละ ซ้ายจากสุเรน แข้งขวาต่อยขวาครับไปถึง แข้งขวาต่อยขวามา โอ้โหแข้งซ้ายแล้วก็ซ้ายคืนด้วยขวาแข้งขวาต่อยขวาเหมือนกันโอ้โหทำเสียบไปเข่าซ้าย เด้งไปเข่าซ้ายไป ว้า ขวามา หาได้มาครับเชือกแมวเชือกแมว เชือกแมวนะหนูเชือกแมว ยกแข้งขวาต่อยขวาซ้ายของไทย ซ้าย โอ้แข้งขวาต่อยขวาเหมือนกัน แข้งขวาแต่ละของใจถึงซ้ายลำตัวแข้งซ้ายเอาสองแข้ง แข้งซ้ายติด แข้งขวามาจับได้ ไล่แขนตีด้วยซ้าย โอ้ ว่าได้ต้องว่าครับ
โอ้ยกสามครึ่งทางนะครับ จัดหนักจัดเต็มแล้ว10,000ครับพี่เด่น
แข้งขวาก็ยังติดซ้ายกับขวาครับ เชือกมัดเชือกไว้
โอ้หมัดมาอีกแล้วหมัดมาอีกแล้ว
เอาเชือกมันมัดขอบน้ำเงินด้วยมุมขาว
แหมเจริญศักดิ์ครับน้ำเงินในใจถึง
เชือกเยอะ
ใจถึงจะพึ่งได้ไหม ยกสามครึ่งทางนะครับแหมขวาติดบังครับใจถึง สายวืดครับขวามาเอาโดนหมัดเลย
ได้ครับได้
เพชรครับ
อย่าหลวมกันอ่ะซ้าย
โอ้
ขวา
แลกกันแล้ว
แลกกันแล้ว
ยกสาม
ยกที่สาม ซ้ายกับขวาครับเป็นมัดพุ่งขวามันหลุดอ่ะ โอ้ยดูว่าใครหลุดใครหลวมไม่ได้ครับอย่างงี้ ก็ดูว่าใครจะพลาดก็ดูที่การแก้เกมของสตัฟ พี่เลี้ยงเทรนเนอร์นะการแก้เกมครับ ดูว่าจังหวะของใครครับ เอาเสือกมาหน่อยน้ำ
จบจากคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านของ คมประตักกับเพชรมรกตนะครับต่อที่มวยหญิงไข่มุกขาวกับเพชรน้องนิว แล้วก็มาที่ของ
ยกที่สี่ครับ ให้น้ำให้ทาเสร็จก็ ค่อยดึงถาดรองน้ำออกนะ ยกที่สี่ครับ 10,000 บาทครับคู่นี้ มาดูว่าซ้ายกับขวาครับขวากับซ้าย ดูว่าทีมงานแพ้จับแด ยกที่สี่ครับเอาซ้าย จับในเด้งด้วยเข่าซ้ายตั้ง มาครับยกที่สี่ครับ แข้งซ้ายติดแข้งขวาต่อยขวา ซ้ายเอาขวาติดบัง แข้งขวาต่อยโอ้ต่อยซ้ายเอาจับได้เด้งด้วยเข่าซ้าย ซ้าย โอ้ยมาซ้าย โอ้ แม่เอกรัตนบุรี แม่เริ่ม
โอ้นี่เสียวินเยี่ยมครับ
ต่อยซ้ายผมเด้งด้วยเข่าซ้ายเข่าซ้าย โอ้ยมาเป็นชุดเป็นชุดครับแม่ ดูว่าครับนอกได้ในดีด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ขวาก็ยังติดบังซ้าย ต่อยขวาจับใน ออกยัง เด้งด้วยเข่าซ้าย หักแล้วก็เทล้มลงไป โอ้
โอ้พอเข้าในครับลูกมันเอาแขนซ้ายไว้
ต่อยซ้ายโอ้ยตีด้วยซ้าย เอาขวามา โอ้ เอาเริ่มออกลีลาแล้ว แตะปลาทูทองแตะจับยา นะ ดูไปครับโอเค นี่โดนยันหลัดครับ พระของ เจริญศักดิ์โอ้ยขวาเล่นหลุดไป ต่อยซ้าย แยกครับแยก โอ้ยซ้ายซ้ายโอ้ยซ้าย รับมากมากรับตั้งไปก็ไม่ดีโอ้ยเจอด้วยกับซ้ายศอกซ้ายโอ้ยเลื่อนโอ้ แม่ แข้งขวาตั้งโอ้ ซ้ายกับไอ้เพิ่มกันเลยครับบอกพี่เลี้ยงพ่อแพทย์พ่อแพทย์ โอ้ ครับหมัดซ้ายหมัดซ้ายหมัดเดียวครับ โอ้ กูบอกแล้ว มึงบ่เสือพอมึงบ่เสือพาย ตาย
หน่วยเมืองอำนาจกับบอเสือคือกัน